เปิดโลงมันออกมา กูจะดูหน้ามัน กูจะเหยียบศพมัน
สวัสดีครับ ผมเปาจากช่องหลอนรายวัน ในค่ำคืนนี้ผมมีโอกาสได้ไปถ่ายสถานที่จริงด้วยตัวเอง และก็ได้พบกับคุณลุงเสถียร ซึ่งคุณลุงก็ได้บอกผมว่าสุสานแห่งนี้ได้รกร้างมาหลายปีแล้ว และก็ชอบมีแก๊งวัยรุ่นมาลองของกันเป็นประจำ และถ้าหากคืนนี้เพื่อนๆพร้อมแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวหลอนรายวันด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนบ้านโป่ง คุณคงจะรู้ดีอย่างแน่นอนว่าสุสานที่ผมจะพูดนั้นคือที่ไหน ผมได้ยินเรื่องนี้จากคุณลุงเสถียร คนดูแลสุสานเก่าอายุเกือบจะ70 ปีได้แล้ว สุสานแห่งนี้ตั้งอยู่ชานเมืองในจังหวัดเล็กๆ ที่ถูกเรียกว่าราชบุรี ใกล้ๆกับวัดบ้านโป่ง ปีหนึ่งไม่เคยจะมีใครมาเยี่ยมเยียนที่นี่บ่อยนัก เพราะถูกลือว่าผีแรง โดยเฉพาะแถวเขตหลุม 17 ซึ่งเป็นสุสานหินขาวเรียงตัวกันเป็นแถว คนเฒ่าคนแก่จะชอบบอกว่า ที่นี่เมื่อ100 ปีก่อนเคยเป็นที่ฝังนักโทษ และคนป่วยโรคติดต่อ ที่บางคนยังไม่ตายเพื่อกันโรคระบาดเพื่อไม่ให้ลามออกไป คืนหนึ่งคุณลุงเสถียรเล่าว่า มีวัยรุ่น3 คนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในสุสานเพียงเพราะอยากจะลองของ พวกมันตั้งใจจะมาถ่ายคลิป และพวกมันก็ยืนอยู่บนหลุม 17 และก็พูดจาท้าทาย ด่าผีสาง ด่าเทวดา เสียงหัวเราะของพวกมันดังก้องสะท้อนสุสานมืดๆ จนแม้แต่ลุงที่อยู่ไกลก็ยังได้ยินเลย ลุงพยายามที่จะออกไปห้าม แต่มันก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะทันทีที่พวกนั้นเดินถึงแถวหลุม 17 เสียงหัวเราะของเด็กพวกนั้นก็ดับไป เหลือเพียงเสียงคนหอบหายใจหนักๆ คุณลุงส่องไฟฉายออกไป แล้วก็เห็นวัยรุ่น3 คน เอาเท้ากระทืบแล้วก็เหยียบลงบนหลุมศพจีน ซึ่งหลุมศพจีนมันจะมีดินจำนวนมากทับเอาไว้ หน้าตาย2 คนดูหวาดกลัวหวาดระแวงมากๆ ส่วนอีกคนก็ทำหน้าตาอวดดี ยุยงเพื่อนไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลย เพื่อนอีกคนหนึ่งจะแก๊งเด็กเกเรก็พูดขึ้นมาว่า พวกมึงได้ยินไหม หนึ่งในนั้นถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ก็เสียงคนเคาะอยู่ข้างใต้หลุมศพไง พวกมึงไม่ได้ยินหรอ จากนั้นไม่นานก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ดังปั้ง มันเหมือนเสียงของแข็งหล่นตกลงมากระทบพื้น และก็มีเสียงผู้ชายแหบๆพูดขึ้นว่า อย่ามายืนทับศพกู แล้วดินใต้เท้าของหนึ่งในวัยรุ่นก็ยุบลงทันที เหมือนมีมือจำนวนมากโผล่ขึ้นมาจากหลุม คว้าข้อมือข้อเท้าของเขาไว้ แล้วก็ดึงลงไปข้างล่าง เสียงกรีดร้องดังสนั่น แต่พอเพื่อนอีกสองคนกำลังวิ่งเข้าไปดึง กลับพบว่าตรงนั้นเป็นเพียงหลุมศพธรรมดา ปกติ ปิดด้วยปูนเรียบๆ ไม่มีร่องรอยอะไรเลยว่าถูกเปิด ทั้งสองคนวิ่งหนีไปโดยไม่เหลียวหลัง ทิ้งให้เพื่อนของเขาจมลงไปกับดินอย่างนั้น ส่วนร่างของเพื่อนที่หายไป คุณลุงแกก็เล่าว่าไม่เคยพบเจออีกเลย จากนั้นลุงเสถียรเล่าต่อว่า ตั้งแต่คืนนั้นเวลาเดินตรวจรอบสุสาน เขามักจะเห็นเงาผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหลุม 17 เหมือนรอใครบางคนอยู่ อาจจะรอเพื่อนของเขาก็เป็นได้ ในตอนนั้นผมขอสารภาพว่าผมฟังเรื่องของลุงเสถียรที่สถานที่จริงๆเลย เนื่องจากผมไปทำงานที่บ้านโป่งพอดี ก็เลยเอาภาพมาฝากเพื่อนๆด้วยครับ และตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกขนลุกไม่หาย แต่ลุงก็ยังไม่หยุดเล่า เหมือนแกอยากจะระบายอะไรออกมา เอ็งรู้ไหม มันยังไม่จบแค่นั้นนะ ลุงจะเล่าต่อให้ฟัง ลุงบอกว่าหลังจากคืนนั้นผ่านไปเพียง2 อาทิตย์ ก็มีข่าวลือในหมู่เด็กวัยรุ่นว่ามีคนหายไปในสุสานจริงๆ แต่บางคนก็ไม่เชื่อ บอกว่ามันคงหนีเที่ยวหรือไปทำเรื่องผิดกฎหมายไปแล้ว แต่คนในละแวกบ้านโป่งก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่ พอคืนที่ 14 หลังเหตุการณ์ลุงเสถียรได้ยินเสียงเคาะจากหลุม 17 อีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่เสียงเบาๆแบบครั้งก่อน แต่มันเป็นเสียงตึกตึกตึก หนักๆรัวๆ เหมือนคนพยายามจะดันอะไรบางอย่างขึ้นมาจากใต้ดิน คุณลุงแกบอกว่าแกยืนอยู่ห่างราวๆ 20 เมตร มองตรงไปยังหลุม 17 ใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเองหายใจ แสงไฟฉายส่องไปกลับเห็นเงาร่างสูงซีดๆยืนอยู่ข้างหลุม มันหันหลังให้ และก็เอียงหัวเล็กน้อยเหมือนกำลังฟังว่าลุงทำอะไรอยู่ ในตอนนั้นพอลุงก้าวขาเข้าไปใกล้ แสงไฟฉายของลุงก็ส่องทะลุร่างนั้นไปเลย เหมือนควันไฟ เหมือนหมอกเหมือนควัน แล้วมันก็หายไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงเสียงเคาะที่ช้าลง ช้าลง แล้วก็เงียบไปในที่สุด หลังจากนั้นอีกประมาณ10 นาที ท่ามกลางความเงียบ แต่แล้วก็มีเสียงกึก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 ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ดังจากใต้ดินนะครับ แต่มันดังจากด้านหลังของคุณลุงเอง เหมือนมีใครใช้ปลายเล็บเคาะเบาๆ บนฝาไม้เก่าๆ ตอนนั้นลุงค่อยๆหันหลังกลับด้วยความกลัวมากๆ หัวใจของลุงแกเต้นอย่างแรง ลุงแกเห็นว่าบนฝาโลงมีรอยกระแทกเหมือนมีคนพยายามจะดันออกมาจากข้างใน ทันใดนั้นเองเสียงกึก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 ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนคนกำลังทุบอะไรบางอย่างสุดแรง พร้อมกับฝาโลงที่สั่นไหวแล้วก็มีเสียงผู้หญิงแผ่วๆที่เล็ดออกมาจากโลง
เปิดให้หน่อย หนาว
ลุงถอยหลังจนสะดุดหินล้มลง แล้วก็เจ็บขามากๆแต่พอเงยหน้าขึ้นมาโลงนั้นกลับหายไปราวกับควันไฟอีกแล้วลุงแกว่าตอนแกล้มลงตอนนั้นลุงต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลลางานไปถึง5 วันเลยทีเดียว แต่ทีนี้เรื่องราวหลุม17มันเฮี้ยนมากๆจนไปถึงหูเจ้าอาวาสวัดแถวนั้นเข้า ซึ่งท่านก็มีชื่อเสียงเรื่องการทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ ท่านจึงจะทำพิธีเปิดฝาโลงดูหน้าศพให้ ท่านเล่าว่าเคยได้ยินเรื่องหลุมนี้มาตั้งแต่สมัยบวชเป็นเณร ว่ามีวิญญาณของนักโทษและคนป่วยถูกฝังทั้งเป็น และถูกผนึกไว้ด้วยคาถาจีนโบราณเพื่อไม่ให้ดวงวิญญาณกลับมาหลอกหลอนชาวบ้าน ท่านพูดว่าถ้าวิญญาณมันทุกข์มันก็จะทวงชีวิตคนไม่หยุดหย่อนเราจะต้องปลดปล่อยด้วยพิธีเปิดฝาโลงดูหน้าศพ ซึ่งเป็นพิธีโบราณที่อาตมาได้เรียนมาจากหลวงปู่ท่านหนึ่ง คืนนั้นลุงเสถียรกับชาวบ้านอีก5 คนตัดสินใจเข้าร่วมพิธีเปิดฝาโลงที่อยู่ใต้หลุม17โดยมีพระครูเจ้าอาวาสเป็นผู้ทำพิธี ทุกคนเตรียมธูปเทียนน้ำมนต์ผ้าขาวและคัมภีร์สวดโบราณทั้งไทยและจีนมาครบ พระครูท่านสั่งว่าให้เริ่มขุดตอนหัวค่ำแสงไฟฉายกับแสงเทียนเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยให้พวกเรามองเห็นได้ แต่ระหว่างที่จอบแรกกระแทกลงไปที่ดินก็มีเสียงตึกตึกดังมาจากใต้พื้นเหมือนมีคนเคาะตอบ ทุกคนหยุดนิ่งหันมามองหน้ากันแต่พระครูเพียงส่ายหัวแล้วก็พูดว่า อย่าไปสนใจมันรู้แล้วว่าเรามา พอขุดลึกลงไปก็มีกลิ่นสาบคาวของเลือดผสมกับกลิ่นอับๆเก่าๆโผล่ขึ้นมาแบบแรงมากๆแรงจนบางคนต้องเอาผ้าปิดจมูกเลยทีเดียว ในที่สุดพวกเราก็เจอโลงไม้เก่ามีเขียนภาษาจีนและมียันจีนสีแดงแปะเต็มไปหมดเลย โลงทั้งโลงเป็นสีดำด้านทั้งใบมีรอยขีดข่วนเป็นทางยาวหลายเส้นบนฝาโลง พระครูเริ่มสวดบทภาวนาชาวบ้านจุดธูปอยู่รอบๆหลุมศพและลุงเสถียรกับอีกทั้งสองคนก็ค่อยๆงัดฝาโลงขึ้นมีเสียงไม้แห้งเปราะดังกรอบกรอบก่อนที่ฝาโลงจะถูกเปิดออก ทันใดนั้นเองครับ กลิ่นเหม็นเน่าแบบเหม็นมากๆก็พุ่งขึ้นมาจนทุกคนต้องเบือนหน้าหนีน้ำหูน้ำตาไหลไปหมด แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยู่ข้างใน มันไม่ใช่แค่โครงกระดูกธรรมดา ในโลงนั้นมีร่างมนุษย์ที่แห้งเหี่ยวแต่ยังอยู่ในสภาพที่ครบทั้งตัว เนื้อหนังเป็นสีดำดวงตาลึกโบแต่ริมฝีปากอ้าเล็กน้อยเหมือนค้างอยู่ในจังหวะที่กำลังจะกรีดร้อง ที่มือทั้งสองยังมีโซ่ตรวนเหล็กพันแน่นอาจจะเป็นนักโทษสมัยนั้นก็เป็นได้ และเล็บของศพก็ยาวมากๆเหมือนเล็บสัตว์ไม่มีผิด พระครูท่านใช้ผ้าขาวปิดหน้าศพและเริ่มสวดบทอัญเชิญวิญญาณสู่สุคติ เสียงสวดดังชัดและสม่ำเสมอพร้อมกับเสียงตะเกียงดังแกร่งแกร่ง แต่ในช่วงกลางบทสวดนั่นเองกลับมีเสียงอื่นแทรกขึ้นมาจากในโลง เป็นเสียงชายแหบๆพูดเป็นภาษาจีนโบราณแต่ก็ไม่มีใครเข้าใจแต่ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นกลับบอกว่ามันรู้สึกว่าเหมือนมันกำลังจะพูดว่า ถ้ามายุ่งกับกู มึงจะเสียใจทีหลัง ทันใดนั้นเองพระครูรีบหยดน้ำมนต์ลงบนหน้าผากของศพ เปลวเทียนรอบๆก็ดับลงไปเองพร้อมกันหมดเลย ลมเย็นจัดพัดวูบเข้ามาลุงบอกกับผมว่าตอนนั้นลุงเสียวสันหลังไปหมด ทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะทำหน้ายังไงเขาใช้ให้ทำอะไรก็ทำ แต่แล้วโซ่ตรวนที่มัดข้อไม้ข้อมือของศพก็ดันสั่นกระตุกเองกระตุกเหมือนมันพยายามที่จะขัดขืน จากนั้นพระครูเร่งสวดต่อด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆในขณะที่บางคนก็เริ่มได้ยินเสียงประหลาดๆจากใต้ดินแต่มันไม่ใช่แค่นั้น มันไม่ใช่แค่หลุม17แต่มันเป็นหลุมอื่นๆด้วยนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว สุดท้ายพระครูต้องรีบปิดฝาโลงแล้วตอกตะปูปิดแน่นสนิทพร้อมติดยันใหม่ทับลงไปและท่านก็บอกทุกคนเพียงว่า เราทำได้แค่นี้แหละ บางวิญญาณมันไม่ได้รอให้ปลดปล่อยนะแต่มันรอเพื่อจะแก้แค้น หลังจากนั้นไม่กี่วันลุงแกก็ได้ข่าวว่ามีชาวบ้านที่ร่วมพิธีกับแกในวันนั้นรถคว่ำตายไป2 คน เป็นรถยนต์1 รายและมอเตอร์ไซค์อีก1 รายด้วยลักษณะที่เหมือนกันเปียบเลยก็คือ ชนกับต้นไม้ใหญ่และศพก็อยู่ในลักษณะที่อ้าปากค้างเหมือนเห็นอะไรก็ไม่รู้ก่อนตาย คืนนั้นเองฝนตกปล่อยๆลุงเสถียรนั่งฟังวิทยุอยู่ในบ้านไม้ที่บ้านแกอยู่เงียบๆเพลินๆจู่ๆก็ได้ยินเสียง แกรกแกรกเหมือนเหล็กลากไปบนพื้นซีเมนต์หน้าบ้านเสียงนั้นหยุดตรงที่ประตูก่อนจะมีเสียงเคาะช้าๆตึก ตึก ตึกเมียแกก็เลยว่าไปดูสิดึกดื่นป่านนี้ละใครมาหากัน ลุงก็ค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบไฟฉายเปิดประตูออกเพียงเล็กน้อยมืออีกข้างหนึ่งก็พกปืนพกไปด้วยปืน11 มม.ที่แกเอาไว้ใช้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนมานานนม แสงไฟของแกส่องไปเห็นร่างที่สูงซีดในชุดเก่าแบบจีนโบราณ ผู้ชายคนนั้นยืนก้มอยู่หน้าบ้าน มือทั้งสองห้อยโซ่ตรวนยาวที่ลากเป็นทาง มันค่อยๆเงยหน้าขึ้นเผยให้เห็นดวงตาที่ลึกโบกับรอยยิ้มประหลาดๆแล้วก็พูดเสียงต่ำและก็แหบกับลุงว่า
ถึงตามึงแล้ว
เสียงฟ้าผ่าดังลั่นสนั่นลุงแกตกใจรีบยิงไปสองนัดดังปังปัง แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับเหมือนยิงเข้าไปกลางอากาศ แต่ลุงแกก็กระซิบบอกผมว่าที่แกรอดมาได้ก็เพราะว่าแกนับถือเสด็จเตี่ยหรือกรมหลวงชุมพร ทุกครั้งที่แกมีอันตรายแกจะระลึกถึงเสด็จเตี่ยทุกครั้งและก็พูดว่าเสด็จเตี่ยช่วยลูกด้วย ทันใดนั้นลมแรงก็พัดวูบเข้ามาและแกก็ได้ยินเสียงโซ่ที่ลากคลืดคลืดเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆลุงแกรีบหลับตาแน่นเอ่ยเสียงสั่นนะโมพุทธายะปะติโมกขังอิติปิโสภควาท่องอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดแล้วก็ลนลานร้องว่าเสด็จเตี่ยช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วย และก็เหมือนทุกอย่างจะหยุดนิ่งลงเสียงโซ่เงียบกริบลุงแกก็ค่อยๆลืมตาขึ้นเห็นเพียงลานดินที่ว่างเปล่าหน้าบ้านของแกไม่มีอะไรเลยเงียบกริบ ไม่มีร่างอะไรอยู่ตรงนั้นแล้วครับมีเพียงรอยโซ่ที่เป็นรอยลึกยาวอยู่ตรงเนินหน้าบ้าน ลุงแกก็บอกว่าตั้งแต่วันนั้นไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี พอกลางคืนถ้ามันมีฝนตกหรือว่ามีฟ้าร้องนอกจากเสียงกบเสียงอะไรร้องแกก็ได้ยินเสียงโซ่ลากคลืดๆประจำเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเรื่องราวสุดหลอนในคืนนี้ตอนที่ผมฟังเรื่องนี้เนี่ยตัวผมก็อยู่ที่สุสานนั่นเลยนะครับ จึงมีภาพบรรยากาศนิดๆหน่อยๆเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ตอนนี้ผมก็ยังคงอึ้งอยู่เลยนะครับกับสิ่งที่ได้ฟังมา ซึ่งบางทีความแค้นมันก็ฝังหุ่นจริงๆครับ และสำหรับคืนนี้ผมเปาจากช่องหลอนรายวันต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ